ครับผมสวัสดีครับยันชาแนลครับ ครับยันชาแนลนี้ตำมดส้มครับวันนี้ครับตำมดส้มครับ นี่ครับลาบหมูครับลาบจิ้นหมูความมีครับมาเด้อครับพี่น้องกินข้าวด้วยกันครับ นี่ครับครับของพี่น้อง ถ้ามาเลยครับครับพี่น้องครับพี่น้องตำมดส้มครับตำมดส้มปลาตัว สุดยอดเมนูในหน้าแรงครับพี่น้องครับ นี่ยกถ้วยมาครับ นี่ครับครับผม จะจับจิ๋วได้ครับ ที่ลาบจิ้นหมูที่หมูความมีครับพี่น้องครับ ครับเป็นไง อันใดกับหม้อพี่น้อง อันใดกับหม้ออันใดกับอร่อย นี่ยายปันเนี่ยฝากไว้ให้ครับ วันนี้เขาถ่าครับฝีมือ นี่ครับพี่น้องครับ ลาบกับหม้อพี่น้อง ครับอีสไดน้องครับ